สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนๆกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากจริง ๆ เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลย คือการที่สหรัฐประกาศจะขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนถึง 100%
โอ้โห ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลกเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นการยกระดับความขัดแย้งทางการค้าครั้งสำคัญอีกรอบหนึ่งเลย
ครับผม ซึ่งมันก็มีมาตั้งแต่ปี 2018 แล้วใช่ไหมครับเรื่องนี้
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ยุคทรัมป์รอบแรก แต่ว่ารอบนี้ดูจะรุนแรงกว่าเดิม แล้วก็มีรายละเอียดที่ซับซ้อนกว่าเดิมด้วย
วันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันให้ลึกขึ้นนะครับว่าเบื้องหลังคืออะไร เกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วผลกระทบโดยเฉพาะกับไทยเราเนี่ยจะเป็นยังไง
ค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยค่ะ ทั้งบทวิเคราะห์จากสถาบันต่างๆ รายงานข่าวล่าสุด เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดๆ กันไปเลย
ครับเป้าหมายก็คือทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้รอบด้านที่สุด ทั้งผลกระทบระยะสั้น ระยะยาว แล้วก็ภาพใหญ่ว่าโลกกำลังจะเปลี่ยนไปทางไหนกันแน่ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่า จริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆถึงประกาศแรงขนาดนี้ครับ
ค่ะ คือต้องมองย้อนบริบทนิดนึงนะคะ อย่างที่คุยกันว่ามันมีปัญหากันมาตั้งแต่ 2018 แล้ว ตอนนั้นสหรัฐก็มองว่าจีนมีการค้าที่ไม่เป็นธรรมหลายอย่าง เช่น เรื่องขโมยทรัพย์สินทางปัญญา การบังคับให้ถ่ายทอดเทคโนโลยีอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อ ครับครับจำได้ครับ แล้วพอทรัมป์กลับมาอีกครั้งกับสโลแกน Make America Great Again Again ก็เหมือนส่งสัญญาณว่าจะเอาจริงเรื่องจีนอีกรอบ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็เป็นไปตามนั้นเลย เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2025 นี่เอง ที่ทรัมป์ประกาศผ่าน Truth Social เลยนะคะ ประกาศว่าจะเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากจีน เพิ่มอีก 100%จากอัตราเดิม มีผล 1 พฤศจิกายนหรืออาจจะเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำ
คำว่าเพิ่มอีก 100%จากอัตราเดิมเนี่ยช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับ มันต่างจากเดิมยังไงนะ
ค่ะ คือมันเป็นการบวกเพิ่มเข้าไปตรงๆเลย สมมุติว่าสินค้าชิ้นหนึ่ง เดิมเสียภาษีอยู่แล้ว 25%พอเจอมาตรการนี้ก็จะกลายเป็น 25%บวกอีก 100%เป็น 125%ทันทีเลยค่ะ
โอ้โห
หรือถ้าเดิมเสียแค่ 10%ก็กลายเป็น 110%ซึ่งมันต่างจากมาตรการภาษีเมื่อเดือนเมษายน 2025 ที่เรียกว่า Liberation Day อันนั้นจะซับซ้อนกว่าเป็นแบบภาษีต่างตอบแทน แล้วก็ไม่ได้เจาะจงแค่จีนประเทศเดียวด้วย
เข้าใจแล้วครับ คือบวกทับไปเลย100%แล้วสินค้าที่โดนนี่ครอบคลุมอะไรบ้างครับ หรือว่าโดนหมดเลย
ตามข่าวคือบอกว่าครอบคลุมสินค้าจีนทุกประเภทเลยนะคะ แต่ก็จะเน้นเป็นพิเศษในกลุ่มที่เป็นเทคโนโลยีขั้นสูง อย่างพวกเซมิคอนดักเตอร์ ชิปต่างๆ AI รถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV เหล็ก อลูมิเนียม แร่หายาก สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปก็โดนค่ะ
เรียกว่ากลุ่มสำคัญสำคัญโดนหมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีมาตรการเสริมอีก คือการควบคุมการส่งออกเทคโนโลยีสำคัญของสหรัฐเองด้วย พวกซอฟต์แวร์ AI ชิปขั้นสูง ไม่ให้ส่งไปจีน
โอ้โห เป็นทั้งกำแพงภาษีแล้วก็กีดกันทางเทคโนโลยีด้วย แล้วทางจีนเขามีปฏิกิริยายังไงบ้างครับ เงียบไหมหรือว่าตอบโต้ทันที
ไม่เงียบเลยค่ะ ตอบโต้ทันที กระทรวงพาณิชย์จีนหรือ MOFCOM เนี่ย ออกแถลงการณ์เลยว่าผิดกฎ WTO อย่างแรง แล้วก็จะสร้างความเสียหายให้ห่วงโซ่อุปทานโลก พร้อมกับขู่ว่าจะใช้มาตรการตอบโต้กลับเหมือนกัน
ตอบโต้ยังไงบ้างครับ พอจะทราบไหม
ก็มีพูดถึงเรื่องการขึ้นภาษีสินค้าพลังงาน สินค้าเกษตรของสหรัฐ การจำกัดการส่งออกแร่หายากที่จีนมีเยอะ หรืออาจจะแรงถึงขั้นพิจารณาแบนสินค้าอเมริกันบางตัวในจีน อย่างเทสลาหรือ iPhone อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อือหือ ดูท่าจะแรงใส่กันน่าดู แล้วประเทศอื่นๆล่ะครับ อย่างเพื่อนบ้านเราในอาเซียนหรือทางยุโรปเขามองเรื่องนี้ยังไง
ในอาเซียนอย่างเวียดนาม ไทย มาเลเซียเนี่ย มุมหนึ่งก็มองว่าอาจจะเป็นโอกาสนะคะ
โอกาส
ค่ะ โอกาสที่บริษัทต่างๆ อาจจะย้ายฐานการผลิตออกมาจากจีนมากขึ้น หนีภาษีมาเข้าอาเซียนแทน ตามยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า China Plus One แต่อีกมุมหนึ่งก็มีความเสี่ยงเรื่องความผันผวน ความไม่แน่นอนต่างๆ ที่ตามมา ส่วนทาง EU ก็แสดงความกังวลค่ะ กลัวว่าจะกระทบการค้าโลกโดยรวม แล้วก็อาจจะลามไปสู่ความขัดแย้งที่กว้างขึ้น
ครับ แล้วผลกระทบที่เห็นได้ชัดทันทีเลยก็คือตลาดการเงินใช่ไหมครับ เห็นข่าวว่าปั่นป่วนน่าดูเลย
ใช่ค่ะ ตลาดเงินตลาดทุนนี่ตอบสนองเร็วมาก ตลาดหุ้นสหรัฐนี่ลงแรงเลยค่ะ ดัชนี S&P 500 ลงไปประมาณ 2.7%ส่วน NASDAQ ที่มีหุ้นเทคโนโลยีเยอะๆ ซึ่งพึ่งจีนเยอะเหมือนกัน ก็ลงไปหนักกว่าเกือบ 3.5-3.6%เลย
สาเหตุมันมาจากอะไรครับ ความกลัว ความไม่แน่นอน
หลักๆ เลยคือความไม่แน่นอนเชิงนโยบายค่ะ นักลงทุนไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็กลัวเรื่องต้นทุนการผลิตที่จะพุ่งสูง หรือที่เรียกว่า supply side shock รวมไปถึงความกังวลเรื่องเศรษฐกิจถดถอย หรือ recession risk ด้วยค่ะ แล้วก็มีเรื่องพวกระบบเทรดอัตโนมัติ หรือ algorithmic trading ที่พอเจอข่าวแบบนี้ก็อาจจะยิ่งกระหน่ำขายทำให้ตลาดผันผวนหนักขึ้นไปอีก
แล้วเงินมันหนีไปไหนครับช่วงนั้น
สินทรัพย์ปลอดภัยค่ะ
ชัดเจนเลยครับ
นักลงทุนวิ่งเข้าหาสินทรัพย์ปลอดภัยหรือ Safe Haven กันหมด ราคาทองคำนี่พุ่งทำสถิติสูงสุดใหม่เลย ทะลุ 2,700 ดอลลาร์ต่อออนซ์ พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็มีความต้องการสูงขึ้น แม้กระทั่งบิตคอยน์ก็ปรับตัวขึ้นนะคะ เพราะมีคนมองว่าเป็นสินทรัพย์ทางเลือกสำหรับป้องกันความเสี่ยงเหมือนกัน
อ๋อ ครับครับ แล้วค่าเงินล่ะครับ ดอลลาร์หยวนบาทเป็นยังไงบ้าง
ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นค่ะ เพราะคนมองว่าเป็นสกุลเงินปลอดภัยหลัก ส่วนเงินหยวนก็อ่อนค่าลงชัดเจน แต่ระดับ 7.45 หยวนต่อดอลลาร์ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะอ่อนค่าต่อได้อีก ซึ่งพอหยวนอ่อนมันก็กดดันสกุลเงินอื่น ๆ ในเอเชีย รวมถึงเงินบาทของเราให้ผันผวนแล้วก็อ่อนค่าตามไปด้วยค่ะ
อืม ฟังดูเป็นแรงกระเพื่อมที่น่ากังวลมากจริง ๆ ครับ ทีนี้เราลองมาวิเคราะห์ในเชิงลึกขึ้นในเชิงเศรษฐศาสตร์หน่อยครับ การขึ้นภาษีระดับ 100%แบบนี้ มันจะส่งผลต่อกลไกเศรษฐกิจโลกยังไงบ้างครับ
ค่ะ ในมุมมองเศรษฐศาสตร์มหภาคเนี่ย เรามองว่าอันนี้เป็น macro shock หรือว่าเป็นคูซกวิโมครั้งใหญ่เลยนะคะ มันกระทบต่อระบบสมดุลโดยรวมหรือว่า general equilibrium ของเศรษฐกิจโลก พร้อม ๆ กันเลย ผ่าน 3 ช่องทางหลักๆ ค่ะ
3 ช่องทางมีอะไรบ้างครับ
ช่องทางแรกคือการจัดสรรการผลิตใหม่หรือ production reallocation ช่องทางที่ 2 คือด้านราคาและเงินเฟ้อหรือ price and inflation channel และช่องทางที่ 3 คือการค้าและการเบี่ยงเบนทางการค้าหรือ trade diversion ค่ะ
น่าสนใจครับ ช่วยอธิบายทีละช่องทางได้ไหมครับ เอาเรื่องการจัดสรรการผลิตใหม่ก่อนเลย เป็นยังไงครับ
ค่ะ ผลกระทบแรกที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือต้นทุนสินค้าที่นำเข้าจากจีนในสหรัฐมันจะแพงขึ้นมากๆ โดยเฉลี่ยอาจจะแพงขึ้นราวๆ 75-90%เลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห
แน่นอนว่าพอแพงขนาดนั้น ผู้นำเข้าผู้บริโภคในสหรัฐก็ต้องพยายามหาแหล่งอื่นแทน อาจจะหันไปซื้อสินค้าที่ผลิตในประเทศตัวเองมากขึ้น หรือหาจากประเทศอื่น ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ สมมุติว่าเคยนำเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้าจากจีน ราคา 200 ดอลลาร์ พอเจอภาษี 100%บวกเพิ่มเข้าไป ราคามันอาจจะกระโดดไปถึง 400 ดอลลาร์ คนซื้อก็อาจจะมองว่า เอ๊ะ งั้นไปซื้อของที่คล้ายๆกันจากเวียดนามหรือจากไทยดีกว่าไหม ซึ่งอาจจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 280 หรือ 320 ดอลลาร์ แบบนี้ค่ะ นี่คือการย้ายฐานหรือเปลี่ยนแหล่งซื้อที่จะเกิดขึ้น
ครับ เข้าใจเลย แล้วช่องทางที่2ล่ะครับ เรื่องราคาเงินเฟ้อ อันนี้ใครโดนผลกระทบเต็ม
นี่ขึ้นทีเดียว 100%เนี่ยเขาก็ประเมินกันว่าอาจจะดันให้เงินเฟ้อสหรัฐ พุ่งขึ้นได้ถึง 1.8 ถึง 2.2%ต่อปีเลยทีเดียว
โห 1.8 ถึง 2.2%นี่เยอะมากนะครับ แล้วมันจะกระทบไปถึงนโยบายดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดด้วยไหมครับแบบนี้
มีโอกาสสูงมากค่ะ ถ้าเงินเฟ้อพุ่งขึ้นแรงขนาดนั้น เฟดก็อาจจะชะลอแผนการลดดอกเบี้ยที่เคยคิดไว้ หรือถ้ามันเร่งตัวแรงมากๆ อาจจะถึงขั้นต้องกลับไปพิจารณาขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งก็ได้ ซึ่งมันก็จะยิ่งไปกดดันเศรษฐกิจให้ชะลอตัวลงไปอีก มันมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะที่เรียกว่า stagflation right นะคะ คือเศรษฐกิจโตช้าแต่เงินเฟ้อยังสูงอยู่ ซึ่งเป็นภาวะที่ไม่มีใครอยากให้เกิด
หืม ฟังดูน่ากังวลจริงครับ แล้วช่องทางสุดท้ายล่ะครับ ด้านการค้าอันนี้เป็นยังไง
ค่ะ ด้านการค้าเนี่ยจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าการเบี่ยงเบนทางการค้าหรือ trade diversion คือถึงแม้ว่าสหรัฐจะนำเข้าสินค้าจากจีนลดลงทำให้ตัวเลขการขาดดุลการค้ากับจีน เฉพาะประเทศเนี่ยดูเหมือนจะดีขึ้น แต่ยอดขาดดุลการค้าโดยรวมของสหรัฐกับทั้งโลก อาจจะไม่ได้ลดลงมากอย่างที่คิดนะคะ
อ้าว ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าสหรัฐก็แค่หันไปนำเข้าสินค้าพวกนั้นจากประเทศอื่นแทนจีนนั่นเองค่ะ เหมือนย้ายที่ซื้อมากกว่าที่จะลดการซื้อลงทั้งหมด
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วประเทศไหนล่ะครับ ที่คาดว่าจะได้ประโยชน์จากการเบี่ยงเบนทางการค้าครั้งนี้ มีไทยเราด้วยไหม
มีการคาดการณ์กันค่ะว่า การส่งออกไปสหรัฐจะเพิ่มขึ้นในหลายประเทศเลย โดยเฉพาะในเอเชียและเม็กซิโก อย่างเวียดนามเนี่ยอาจจะเพิ่มได้ถึง 40%ไทยเราก็คาดว่าจะเพิ่มได้ราวๆ 25%อินโดนีเซีย 22%แล้วก็เม็กซิโกอาจจะถึง 35%
ไทยเราก็มีโอกาสได้อานิสงส์เหมือนกัน
ใช่ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันจีนเองแม้จะส่งออกไปสหรัฐโดยตรงลดลง แต่เขาก็อาจจะหันไปส่งออกพวกชิ้นส่วนวัตถุดิบ ไปยังประเทศที่เป็นฐานการผลิตใหม่ๆ อย่างไทยหรือเวียดนามแทน เพื่อให้ประเทศเหล่านี้ประกอบเป็นสินค้าสำเร็จรูป แล้วค่อยส่งออกต่อไปยังสหรัฐอีกที หรือที่เรียกว่า re-export นะคะ
อือหือ มันซับซ้อนจริง ๆ ครับ ผลกระทบมันโยงใยกันไปหมด ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญเลยครับ ประเทศไทยเรานี่แหละ ซึ่งดูเหมือนจะอยู่กึ่งกลางความขัดแย้งนี้พอดี เราจะได้รับผลกระทบยังไงบ้างครับ ทั้งโอกาสและความท้าทายเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ตำแหน่งของไทยเราค่อนข้างอยู่ตรงกลางจริง ๆ เพราะเราค้าขายกับทั้งสหรัฐ และจีนในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันพอสมควร แล้วเราก็อยู่ในห่วงโซ่อุปทานของทั้งสองฝั่งด้วย ผลกระทบมันก็เลยเข้ามาได้หลายช่องทางค่ะ ทั้งเรื่องการค้าโดยตรง การลงทุนจากต่างประเทศหรือ FDI แล้วก็ตลาดการเงิน
ครับ เอาเรื่องการค้าก่อนเลยครับ ผลดีผลเสียมีอะไรบ้างครับ
ผลดีที่ชัดเจนที่สุดก็คือโอกาสจากการย้ายคำสั่งซื้อ หรือ trade diversion มาที่เราเนี่ยแหละค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มสินค้าที่เรามีศักยภาพอยู่แล้ว อย่างอิเล็กทรอนิกส์ ชิ้นส่วนยานยนต์ อาหารแปรรูป บริษัทอย่างเดลต้าหรือฮาน่าอะไรพวกนี้ก็อาจจะเป็นตัวอย่างที่ได้รับประโยชน์ตรงนี้ไป นอกจากนั้นก็อาจจะมีโอกาสส่งออกสินค้าเกษตร หรืออาหารไปจีนได้มากขึ้นนะคะ ถ้าจีนตอบโต้ด้วยการลดการนำเข้าจากสหรัฐ
ฟังดูดีนะครับ แล้วผลเสียล่ะครับมีไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ อย่างแรกเลยคือต้นทุนนำเข้าวัตถุดิบ หรือชิ้นส่วนที่เราต้องนำเข้าจากจีนเพื่อมาผลิตต่อเนี่ย มันอาจจะสูงขึ้นตามไปด้วย อย่างที่สองอันนี้น่ากังวล คือความเสี่ยงที่สินค้าไทยอาจจะถูกตรวจสอบ หรือโดนมาตรการภาษีตอบโต้การหลบเลี่ยงหรือ anti circumvention ได้
อ๋อ คือถ้าสหรัฐเขามองว่าเราเป็นแค่ทางผ่านให้สินค้าจีนเลี่ยงภาษี
ก็คือความไม่แน่นอนทางการค้าโดยรวม ที่มันอาจจะทำให้คำสั่งซื้อใหม่ๆ ชะลอตัวลงได้ในระยะสั้นค่ะ เพราะผู้ซื้อเขาก็รอดูสถานการณ์เหมือนกัน
ครับผมเข้าใจเลย ทีนี้เรื่องการลงทุนล่ะครับ FDI ที่ดูเหมือนว่าบริษัทจีนจะย้ายฐานมาไทยเยอะขึ้น อันนี้เป็นโอกาสสำคัญเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้ถือเป็นโอกาสที่ชัดเจนมาก ตั้งแต่รอบปี 2018 2018-2019 ตอนนั้น FDI จากจีนเข้าไทยก็เพิ่มขึ้นเยอะมากเกือบ 3 เท่าเลยนะคะ แล้วรอบนี้ก็คาดกันว่าจะยิ่งเร่งตัวขึ้นไปอีก โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่จีนเขาเก่ง แล้วก็เป็นเป้าหมายของรัฐบาลสหรัฐด้วย อย่างเช่นรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV เราก็จะเห็นค่ายใหญ่อย่าง BYD หรือ Great Wall Motor GWM เข้ามาลงทุนเยอะมาก รวมถึงกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ โดยมีพื้นที่ EEC ของเราเนี่ยแหละค่ะ เป็นเป้าหมายหลักในการเข้ามาตั้งฐานการผลิตใหม่ เพื่อใช้ไทยเป็นฮับส่งออกไปยังตลาดอื่นๆ รวมถึงอาจจะส่งกลับไปสหรัฐด้วย
มาเยอะๆแบบนี้มันมีด้านที่ต้องระวังด้วยไหมครับ
มีค่ะ ความเสี่ยงหลักๆ เลยก็คือ การที่เราอาจจะถูกมองว่าเป็นทางผ่านภาษี หรือเป็นฐานหลบเลี่ยงภาษีของจีน ซึ่งถ้าสหรัฐมองแบบนั้นจริง ๆ ก็อาจจะทำให้สำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐ หรือ USTR เนี่ยเพ่งเล็งเรามากขึ้น อาจจะนำไปสู่การทบทวนสิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากร หรือ GSP ที่เราเคยได้ หรืออาจจะเจอมาตรการกีดกันทางการค้าอื่น ๆ ตามมาได้ในอนาคต การบริหารจัดการตรงนี้เลยสำคัญมาก ๆ ค่ะ
ครับ ต้องหาจุดสมดุลให้ดี แล้วช่องทางสุดท้ายล่ะครับ ตลาดการเงิน กระทบไทยยังไงบ้าง
ด้านการเงินก็มีทั้งบวกทั้งลบเหมือนกันค่ะ ผลดีก็คือการที่มีเม็ดเงิน FDI ไหลเข้ามาลงทุน สร้างโรงงาน สร้างนิคมค่ะ อันนี้ก็อาจจะส่งผลดีต่อหุ้นในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรม อย่าง WHA AMTA หรือกลุ่มโลจิสติกอย่าง LEO แล้วก็อาจจะเพิ่มโอกาสในการปล่อยสินเชื่อโครงการของธนาคารพาณิชย์ด้วย แต่ผลเสียก็มีค่ะ คือความเสี่ยงที่ค่าเงินบาทของเราอาจจะอ่อนค่าตามทิศทางของเงินหยวนอย่างที่เห็นกันไปแล้ว แล้วก็ตลาดหุ้นโดยรวมอาจจะผันผวนได้จากภาวะที่นักลงทุนกลัวความเสี่ยงหรือ risk off แล้วก็อาจจะมีเงินทุนไหลออกจากตลาดหุ้น ไปเข้าสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำแทน
ครับผม พอจะมีตัวเลขประเมินไหมครับว่าทั้งหมดนี้มันจะกระทบเศรษฐกิจไทยโดยรวมมากน้อยแค่ไหน
มีการประเมินเบื้องต้นอยู่บ้างค่ะ โดยใช้แบบจำลองเศรษฐมิติอย่าง Input Output Model ของทางธปท เขาก็คาดการณ์กันว่า มูลค่าการส่งออกของไทยไปสหรัฐอาจจะเพิ่มขึ้นได้ราวๆ 3,200 ถึง 3,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี ซึ่งถ้าเป็นไปตามนั้นก็อาจจะช่วยหนุนให้ GDP ของไทยขยายตัวเพิ่มขึ้นได้ประมาณ 0.4%แล้วก็อาจจะมีเม็ดเงิน FDI จากจีนไหลเข้าไทยเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 1,000 ถึง 1,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีค่ะ
อืม ฟังดูเหมือนไทยจะได้ประโยชน์สุทธิอยู่บ้างนะครับ
ก็อาจจะมองแบบนั้นได้ค่ะ แต่ต้องย้ำว่าตัวเลขพวกนี้อยู่ภายใต้สมมติฐานหลายอย่าง แล้วสถานการณ์จริงมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แล้วก็มีความเสี่ยงที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ด้วย
ครับ แน่นอนครับ มันไม่มีอะไรแน่นอนจริง ๆ แล้วในเชิงนโยบายล่ะครับ ประเทศไทยเราควรจะรับมือหรือวางตัวยังไงดีครับ ในสถานการณ์แบบนี้
ค่ะ ข้อเสนอแนะสำคัญสำคัญนะคะ อย่างแรกเลยคือเราต้องดึงดูด FDI อย่างมีกลยุทธ์ ไม่ใช่แค่รับทุกอย่างที่เข้ามา แต่ต้องเน้นอุตสาหกรรมเป้าหมายที่เราอยากได้จริง ๆ ที่มันสร้างมูลค่าเพิ่ม สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาประเทศ แล้วก็ต้องมีการบริหารจัดการที่ดีด้วย 2 คือต้องบริหารความเสี่ยงในห่วงโซ่อุปทานของเราเอง พยายามกระจายแหล่งนำเข้าวัตถุดิบชิ้นส่วน ไม่พึ่งพาจีนมากจนเกินไป แล้วก็ต้องเร่งพัฒนาอุตสาหกรรมสนับสนุนในประเทศเราให้แข็งแกร่งขึ้น 3 คือต้องทำงานร่วมกับเพื่อนบ้านในอาเซียนอย่างใกล้ชิด เพื่อสร้างอำนาจต่อรองร่วมกัน แล้วก็วางตำแหน่งไทยแลนด์ให้เป็นศูนย์กลางที่น่าสนใจในภูมิภาค และ 4 ซึ่งอาจจะสำคัญที่สุดเลย คือการวางตัวเป็นกลางเชิงยุทธศาสตร์ strategic neutrality พยายามรักษาสมดุลความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งสหรัฐและจีน เพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศในระยะยาวให้ได้มากที่สุดค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ต้องเดินเกมอย่างระมัดระวังมาก ๆ ทีนี้มองไปที่ฝั่งจีนบ้างครับ นอกจากเรื่องการตอบโต้ด้วยภาษีแล้วเนี่ย เขามีกลยุทธ์อื่น ๆ ในการรับมือกับแรงกดดันมหาศาลครั้งนี้ยังไงอีกบ้างครับ
จีนเขาก็มีไพ่ในมือหลายใบอยู่ค่ะ นอกจากการตอบโต้ซึ่งซึ่งหน้าด้วยภาษีแล้วเนี่ย เขาก็ยังมีกลยุทธ์ที่เรียกว่า roundabout trade หรือการค้าแบบอ้อมๆอะค่ะ
การค้าแบบอ้อม
ใช่ค่ะ คือการย้ายฐานการผลิต หรือแค่ขั้นตอนการประกอบขั้นสุดท้าย ไปยังประเทศที่ 3 อย่างเช่นเวียดนาม เม็กซิโก หรือแม้แต่ไทยเราเอง แล้วก็ส่งออกจากประเทศเหล่านั้นไปสหรัฐแทน เพื่อเลี่ยงภาษีนำเข้าโดยตรงจากจีน กลยุทธ์ที่ 2 คือการบริหารจัดการค่าเงินหยวนค่ะ ธนาคารกลางจีนหรือ PBOC เนี่ยอาจจะค่อยๆ ปล่อยให้เงินหยวนอ่อนค่าลง เพื่อช่วยชดเชยผลกระทบจากกำแพงภาษีได้บางส่วน และกลยุทธ์ที่ 3 ที่สำคัญมากคือ การเร่งเครื่องโครงการ Belt and Road Initiative หรือ BRI ที่เราเรียกกันว่าเส้นทางสายไหมยุคใหม่นั่นแหละค่ะ อาจจะเป็น Belt and Road 2.0 ที่มุ่งหาตลาดใหม่ๆ มากขึ้น ลดการพึ่งพาตลาดสหรัฐลง อาจจะตั้งเป้าลดสัดส่วนการส่งออกไปสหรัฐให้เหลือน้อยลงมากๆ แล้วหันไปเน้นตลาดในแอฟริกา ตะวันออกกลางละตินอเมริกาแทน
อืม เรียกว่าปรับตัวกันขนาดใหญ่เลย แล้วถ้ามองกลับมาที่ฝั่งสหรัฐบ้าง เป้าหมายที่แท้จริงของทรัมป์ในการใช้ยาแรงขนาดนี้มันคืออะไรกันแน่ครับ เป็นแค่เรื่องตัวเลขการค้าหรือว่ามีอะไรลึกกว่านั้น
นักวิเคราะห์เขาก็มองกันหลายมุมนะคะ มุมหนึงก็อาจจะเป็นการใช้แรงกดดันขั้นสูงสุด หรือ pressure politics เพื่อบีบให้จีนต้องกลับมาเจรจาการค้าในเฟส 2 ตามเงื่อนไขที่สหรัฐต้องการมากขึ้น อีกมุมหนึงก็อาจจะเป็นเรื่องการเมืองภายในประเทศล้วนๆเลย คือการออกนโยบายที่ดูแข็งกร้าวกับจีน เพื่อเอาใจฐานเสียงกลุ่มแรงงาน โดยเฉพาะในรัฐที่เป็นสมรภูมิสำคัญหรือ swing states ในการเลือกตั้ง และอีกนัยหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือการยกระดับความขัดแย้งครั้งนี้ ให้กลายเป็นสงครามเทคโนโลยีหรือ Tech War ที่ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ คือไม่ได้แข่งกันแค่เรื่องการค้าแล้ว แต่แข่งกันที่ใครจะเป็นผู้นำเทคโนโลยีในอนาคต
ครับ แล้วมีมุมมองจากนักเศรษฐศาสตร์ดัง ๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหมครับ เขาว่ายังไงกันบ้าง
มีหลายท่านให้ความเห็นที่น่าสนใจค่ะ อย่างพอล ครุกแมน เจ้าของรางวัลโนเบล ก็มองว่าการขึ้นภาษีแบบนี้เหมือนเป็นการยิงประตูตัวเอง self-inflicted wound เพราะสุดท้ายแล้วคนที่ต้องแบกรับภาระต้นทุนที่สูงขึ้น ก็คือผู้บริโภคชาวอเมริกันเอง ส่วนนูเรลรูบินีที่เคยทำนายวิกฤตปี 2008 ได้แม่นยำ ก็มองว่านี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามการค้าครั้งใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ 21 เลยก็ได้ ขณะที่โมฮัมเหม็ดเอลไอแร่นักเศรษฐศาสตร์อีกท่าน ก็ชี้ว่าเป็นกลยุทธ์การต่อรองที่เสี่ยงสูงมาก แล้วก็อาจจะสร้างความปั่นป่วนรุนแรงให้กับเศรษฐกิจโลกได้ถ้าหากดำเนินการจริง ๆ
ฟังดูแล้วภาพระยะยาวนี้น่าคิดมาก ๆ เลยนะครับ มันกำลังจะนำโลกไปสู่การแบ่งขั้วทางเศรษฐกิจหรือ economic decoupling ที่ชัดเจนขึ้นจริง ๆ หรือเปล่าครับ
มีแนวโน้มสูงมากเลยค่ะ หลายฝ่ายมองว่าภาษี 100%ครั้งนี้ อาจจะเป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยา ให้เกิดการแยกขั้วทางเศรษฐกิจระหว่างขั้วอำนาจสหรัฐกับจีนที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เราอาจจะได้เห็นโลกที่แบ่งออกเป็น 2 ระบบ หรือ 2 บล็อกเศรษฐกิจที่พยายามจะลดการพึ่งพิงซึ่งกันและกันลง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยี อย่างค่ายซิลิคอนวัลลีย์กับค่ายหัวเว่ยหรือระบบการเงินอย่าง SWIFT กับระบบ CIPS หรือดิจิทัลหยวนของจีน หรือแม้แต่กติกาทางการค้าอย่างกลุ่ม CPTPP ที่สหรัฐหนุน กับกลุ่ม RCEP หรือ BRICS Plus ที่จีนเป็นแกนนำ รวมถึงแนวคิดทางเศรษฐกิจที่ต่างกันด้วย ระหว่างตลาดเสรีกับทุนนิยมโดยรัฐ
แล้วการแบ่งขั้วแบบนี้ มันจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกโดยรวมยังไงบ้างครับ มันจะดีหรือไม่ดีกันแน่
ผลกระทบที่คาดการณ์กันก็คือ อาจจะเกิดภาวะที่เรียกว่า global trade fragmentation ค่ะ คือระบบการค้าโลกมันจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆ การเชื่อมโยงกันน้อยลง ซึ่งทาง IMF เคยประเมินไว้ว่ามันอาจจะทำให้ประสิทธิภาพของเศรษฐกิจโลกลดลงได้ราวๆ 2-4%ของ GDP โลกเลยนะคะ เพราะการค้ามันไม่ไหลลื่นเหมือนเดิม แต่ถ้ามองผ่านแบบจำลองเศรษฐกิจที่ซับซ้อนขึ้นที่เรียกว่า Dynamic General Equilibrium หรือ DGE เนี่ย โลกมันก็จะมีการปรับตัวเข้าสู่จุดสมดุลใหม่ค่ะ
สมดุลใหม่ที่ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงครับ
สมดุลใหม่นี้อาจจะมีลักษณะคือ ผลผลิตทั่วโลกลดลงบ้างในระยะสั้น แต่ในระยะยาว ห่วงโซ่อุปทานมันจะมีความหลากหลาย แล้วก็ยืดหยุ่นมากขึ้น เพราะบริษัทต่างๆ จะกระจายฐานการผลิตไม่ไปกระจุกตัวอยู่ที่เดียว ราคาสินค้าโดยรวมอาจจะสูงขึ้นจากเดิมบ้าง แล้วก็จะมีการลงทุนไหลเข้าสู่ตลาดเกิดใหม่โดยเฉพาะในอาเซียนมากขึ้น เพื่อกระจายความเสี่ยง มีการสรุปตัวเลขคร่าวๆ จากโมเดลพวกนี้ว่า GDP โลกอาจจะลดลงประมาณ 1.8%เงินเฟ้อในสหรัฐอาจจะเพิ่มขึ้น 2.0% FDI ไหลเข้าอาเซียนอาจจะเพิ่ม 5-15%ส่วนการค้าโดยตรงจากจีนไปสหรัฐอาจจะลดลง 25%ค่ะ
ถ้าให้สรุปแก่นของเรื่องนี้จริง ๆ สหรัฐโดยเฉพาะทรัมป์กำลังพยายามทำอะไรกันแน่ครับ ด้วยการใช้ภาษีเป็นอาวุธแบบนี้
อาจจะกล่าวได้ว่ามันเป็นความพยายามที่จะใช้เครื่องมือทางภาษี เพื่อเปลี่ยนภูมิทัศน์หรือ landscape ของเศรษฐกิจโลกครั้งใหญ่เลยนะคะ เปลี่ยนจากยุคโลกาภิวัตน์หรือ globalization ที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงถึงกันหมด พึ่งพากันสูง ไปสู่ยุคที่เน้นเศรษฐกิจภายในประเทศ หรือระดับภูมิภาคมากขึ้น ที่เรียกว่า localization หรือ regionalization ซึ่งมันก็คือการพยายามจะเขียนกติกาการค้าโลกกันใหม่เลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับผม วันนี้เราได้เจาะลึกกันหลายมิติมาก ๆ เลยนะครับ ตั้งแต่ต้นตอของเรื่อง ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นทันที ผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลก ต่อเศรษฐกิจไทยเรา ทั้งโอกาสและความท้าทายที่ต้องเจอ ไปจนถึงภาพใหญ่ของการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจโลกที่อาจจะกำลังเกิดขึ้น ประเด็นสำคัญที่จับได้ก็คือ ความปั่นป่วนระยะสั้นในตลาด การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ supply chain ความเสี่ยงเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้น โอกาสและความท้าทายสำหรับประเทศอย่างไทย และก็แนวโน้มที่โลกอาจจะแบ่งขั้วชัดเจนขึ้น
ใช่ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่ประเด็นสุดท้ายที่เราอาจจะอยากทิ้งท้าย ไว้ให้ลองคิดกันต่อดูนะคะ
น่าสนใจครับ เชิญเลยครับ
สมการยากๆทางเศรษฐศาสตร์เท่านั้น แต่มันกำลังตั้งคำถามหรือท้าทายโครงสร้างความร่วมมือและการแข่งขันของโลกในอนาคตเลยก็ว่าได้ นอกเหนือจากผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เราคุยกันมาทั้งหมดแล้วเนี่ย รอยร้าวที่มันดูจะลึกขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างสองมหาอำนาจนี้ มันจะส่งผลต่อทิศทางการพัฒนาเทคโนโลยีในทศวรรษหน้ายังไงบ้าง มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไปในทิศทางไหน หรือแม้กระทั่งมันจะส่งผลต่อการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม การเดินทางไปมาหาสู่กันของผู้คนบนโลกนี้หรือไม่อย่างไร
โอ้โห เป็นคำถามที่ชวนให้มองไปไกลกว่าเรื่องเศรษฐกิจจริง ๆ นะครับ ว่ามันอาจจะมีระลอกคลื่นหรือผลกระทบในมิติอื่น ๆ ที่เราอาจจะยังมองไม่เห็นในตอนนี้ ซึ่งมันอาจจะค่อยๆ ชัดเจนขึ้น เมื่อโลกของเราปรับตัวเข้าสู่สมดุลใหม่ที่ว่านี้ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึก แล้วก็การวิเคราะห์ที่ครอบคลุมมาก ๆ เลยครับวันนี้
ยินดีค่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดของการเจาะลึกประเด็นร้อนในวันนี้ กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ